นี่ค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ วันนี้เป็นช็อกโกแลตสีนี้ก่อนนะคะ แต่สีขาวเราทำไม่ได้ค่ะ ก็ได้เป็นสีแบบนี้ไปก่อนเนาะ ผลงานการทำของน้องโซเฟียกับแม่จอย ทำดีๆ
<laughs> ยากอ่ะ
เอาเอาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโซเฟียจะพามาทำ เอ่อเขาเรียกอะไรนะลูก สตรอเบอรี่จุ่มเอ่อช็อกโกแลตนะคะ จะ ทำเอาไปไว้กินวันชาติพรุ่งนี้นะคะ จะเอาไปบ้านคุณลุงพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาตกแต่งว่าเราจะทำอะไรกันก่อน เดี๋ยวตอนนี้ก็ น้องโซเฟียกำลังจะล้างล้างสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ นี่ กำลังจะล้างสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยน้องล้างล้างสตรอเบอรี่เสร็จแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย ก็มาวางไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ วางไว้ทำอย่างนี้นะคะ ให้เป็นสะเด็ดน้ำ บอกอีกทีนึงนะคะ จำ จอยกับน้องโซเฟียไม่ได้มาบอกสูตร ไม่ได้มาทำวิธีทำให้ดูนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เรามาทำให้ดูว่าเออเราทำ อะไรกันนะคะ นี่สตรอเบอรี่ตอนช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอ ก่อน เดี๋ยวแม่ นี่น้องโซเฟียกำลังจะทำอันนี้นะคะ อันนี้น้องโซเฟียจะทำเอ่อ ละลายเอาเอาเอาช็อกโกแลตลงไปละลายนะคะ อันนี้เป็นสีดำเหรอลูกช็อกโกแลตสีดำใช่ไหมคะ น้องจะทำสองสีนะคะ ช็อกโกแลตสีดำกับสีนี้นะคะ น้องจะทำอันนี้ก่อนนะคะ เอามาละลาย เป็นสูตรของเด็กๆเขานะคะ พาเด็กๆทำกิจกรรมเนาะ พาน้องทำกิจกรรม ทำนู่นทำนี่ ไฟแรงไปไหมคะลูก
Ja, kan skru den ned.
อืม อ่อนลง
Nei, til syv.
อืม แต่มันก็จะละลายแล้วก็ พอละลายเสร็จแล้วก็เอาไป เอาสตรอเบอรี่มาจุ่มเนาะ นี่เดี๋ยวเราไปคอยดูอีกช็อกโกแลตสีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตสีขาวนะคะ ช็อกโกแลตสีขาว เดี๋ยวรอให้มันละลายนะคะ Det er så mye sjokolade. โอ้ เอายังไงก็ได้ใช่ไหมคะ
Ja. Og hvis det er noen jordbær som ikke får ha sjokolade, så Oi, jeg mista den ikke.
โอ้
Jeg tror ikke det er nok sjokolade til alle.
Nei.
Jeg prøver å lage den sånn som
Den der
Ja.
Den der begynner å bli klar.
Mm.
Vi må ha den oppi på den.
Mm. Gud, det der var dumt.
แม่ช่วยไหมคะ
Mhm.
ดูแต่ง สรุปแล้วช็อกโกแลตสีขาว ไม่ได้นะคะเราทำผิดสูตร เอาไว้ เอาไว้คราวหลังนะลูกเนาะ อันนี้ก็ทำแค่นี้ไปก่อนเราทำได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นนะคะ ทำนิดๆหน่อยๆไปนะคะ สรุปแล้วคุณแม่ก็ต้องช่วยใช่ไหมลูก อืม เลือกเอาสตรอเบอรี่ที่มันลูกสวยๆทำ นี่คือผลงานการ ช่วยของสองคนเราแม่ลูกนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพนะ โอ้พอไหมเนี่ย ช็อกโกแลตไม่พอ เราได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ อันสุดท้ายก็จะเริ่มไม่สวย อืม เสียดายช็อกโกแลตสีขาวอ่ะไม่ได้อ่ะแม่ชอบกินช็อกโกแลตสีขาวมากกว่าสีดำ ขี้เกียจใช้คุณพ่อไปซื้อ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแช่เย็น ทำเสร็จเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็น กินเย็นๆอร่อยอร่อย อีกสามลูกก็พอแล้วนะลูก เพราะว่าช็อกโกแลตมันหมด เก่งไหมคะ น้องโซเฟียเก่งไหมคะ ทุกคนคะ นี่คือกิจกรรมวันหยุดของเราสองคนแม่ลูกนะคะ มีเส้นผมด้วย เส้นผมแม่ กิจกรรมของเราสองคนแม่ลูก แต่เราสองคนก็ไม่ค่อยชอบกินเนาะโซเฟียแบบนี้เนาะ หนูชอบไหมอะ
อือฮึ
หนูชอบเหรอคะ นี่ อีกอันหนึ่ง เสียดายมาก ไม่ได้มีสีขาว สีขาวซื้อมาคือทิ้งหมดค่ะ ทำผิดวิธีเนาะลูกเนาะ อืม อันนี้กินแค่วิญญาณช็อกโกแลตก็พอ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้น้องโซเฟียถือ นี่ค่ะ ทุกคน น่ากินไหมคะ วันนี้เป็นช็อกโกแลตสีนี้ก่อนนะคะ แต่สีขาวเราทำไม่ได้ค่ะ ก็ได้เป็นสีแบบนี้ไปก่อนเนาะ ผลงานการทำของน้องโซเฟียกับแม่จอย ยี่ฮี ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอา เอานี่มันไม่ชัดอ่ะ เอองั้นอ่ะ เฮ้ ทำดีๆ
ยากอ่ะ
เอาเอาหนึ่งสองสาม โอ้ อะไรของ